นั่นน่ะเห็นมัน
เลือด
เอ๊
แต่ทำไมมันมีเลือดสีแดงอ่ะท่าน
ไม่ได้หมอแล้วแย่เลย
ะ
ไม่ได้หมอประจำบ้านแย่เลย พ่อใหญ่หวีหนีไป
หมอไปเขาไปเอาหัวออกเด้
อืมเลี้ยว
เนี่ยออกที่ละ
ตัวอันน้อยง้อข่อยอีนั่นออกไหมครับบ่จักคันลูกเลี้ยก็บ่เป็น มันว่ามันหยังบ่
หัวใหม่ๆเนาะ
เออ
วันนี้ทองแป๊บเอาแบบทองลงเลย
ปวด
ไม่กี่เลี้ยง
ได้ไง
เลี้ยกินเลย
หัวกันแล้ว
กินอันนั้น เออ
ออกก็ออกเองในป่ามันน่ะหัวเขาเนาะ
เวลากออกกับนี่แหล้ว
ออกในป่าถึงจะมา
เออ อันไหนก็ถูกว่าไทยไม่ได้หรอก งั้นมาเท่าว่าจะกินลูกแม่อยู่ฉลากเงี้ยแม่ท่านได้ถึงเข้า
ไว้ ออก
ไปกี่หัวเลี้ยงออกในป่าแล้ว
อ่า ฮะ มีสายน้องอยู่ ออกครับ
ยังอ่ะ
น้ำโป่งเหี่ยวมันแตกแล้ว
เดี๋ยว
แต่ว่าน้องมันไหล
โอ้มันออกมา ดูออกแล้วยังได้กินเพียงห่างห่าง
มีเลือด เลือด นั่นเด็
อันน่ะ
เลือดออกเต็มเลย
เอาเบ้งออก
นุ่ม
เห็นนั่นนั่นที่ไหนวะ ไปอ้อย